แม่กบฟาดเม้นหลังอยู่ดีๆก็ถูกโยงใส่ข่าวอักษรย่อสุดฮือฮาค่ะ เรียกได้ว่าอยู่ๆนางเอกในตำนาน กบ สุวนันท์ คงยิ่ง ก็ตกเป็นหนึ่งในคนที่เหล่าชาวเน็ตสงสัยว่าอาจจะเป็นสาวในข่าวอักษรย่อ ดาราสาวถูกสามีทำร้ายจนเข้าโรงพยาบาล ซึ่งกำลังโด่งดังเป็นที่อยากรู้จักของชาวเน็ตในขณะนี้ค่ะ จนทำเอาเจ้าตัวนั้นนะคะ ต้องออกมาขอเคลียร์ค่ะ โดยภาพคู่กับคุณสามีบรู๊ค ดนุพร ในวันที่ลูกๆไม่อยู่ว่ายังรักกันดี และไม่ใช่คู่ตนอย่างแน่นอนค่ะ โดยสาวกบนั้นนะคะ ก็ได้โพสต์แคปชั่นว่า แฮชแท็กแมวไม่อยู่หนูร่าเริง เมื่อหนูไม่อยู่กัน แม่ก็ร่าเริงบ้างไง คลิคลิคลิแฮชแท็กฮือฮือฮือในลำคอ แบร่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ สาวกบยังเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับแฟนคลับรายหนึ่งที่เข้ามาแซวว่าฟาดมากแม่ ฟาดคูณ2ด้วยค่ะ